สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ดวงชะตา คนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม ในหัวข้อปาฏิหาริย์ใดที่คุณจะได้รับในครึ่งเดือนนี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เรามาดูพลังงานในตัวคุณในครึ่งเดือนนี้ คนเกิดวันพฤหัสบดี ตัวคุณเป็นอย่างไร พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ไก่ทองปราบชาละวัน พญายมราช พระทักษะ คนเกิดวันพฤหัสบดีในครึ่งเดือนนี้ ดูคุณต้องเผชิญสิ่งต่างๆมากมาย การแข่งขันต่อสู้เอาชนะ ในทุกๆด้าน การงานการเงินชีวิตนะคะ การแข่งขัน ทุกอย่างก็จะจบนะคะ มีอุปสรรคปัญหาต่อสู้แข่งขันจะจบ จบจากอุปสรรคปัญหา จะดีจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ เหมือนตอนนี้คุณก็ ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาคิดตัดสินใจ อะไรยังไม่ได้นะคะ วุ่นวายสับสน อึดอัด ต้องใช้สติหรือใช้ เหมือนความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติให้มากๆนะ ครึ่งเดือนนี้ การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ปรับปรุงแก้ไขปรับตัว การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ออกจากปัญหา ลูกเหมือนใช้ เหมือนตัวคุณก็มีความเก่ง สามารถเอาตัวรอดได้ นะครึ่งเดือนนี้ สถานการณ์ตัวคุณพลังงานในตัวคุณมากมายนะคะ ต่อสู้แข่งขันปรับตัวเองทุกอย่างก็จะจบแล้วค่ะ มีอุปสรรคปัญหา พญายมราช จบถูกพิพากษาในการกระทำทุกอย่างเกิดขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ จะดี หรือร้าย แต่ทุกอย่างก็จะจบอุปสรรคปัญหานะคะ จะจบไปแล้ว สิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณต้องปรับตัว ปรับปรุงตัวเอง เข้ากับเหตุการณ์ณครึ่งเดือนนี้ ทำอะไรด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติ สถานการณ์การงานคุณค่ะ สัจธรรม พระแม่โพสพ ความอุดมสมบูรณ์ เฉลิมฉลองเทพธิดาพระจันทร์ ประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงาน พญายมราช จบอุปสรรคปัญหา ความสุขการเฉลิมฉลอง คุณมีความรู้ความสามารถ พัฒนาแก้ไข รู้ ว่าควรทำไม่ควรทำนะคะ รู้การแก้ไขเผชิญด้วยความเก่งในตัวคุณนะคะ มากมาย ได้แก้ไขปัญหาได้ แต่ คุณก็จะเฉลิมฉลองความสำเร็จในการงาน ถ่ายทอดเหมือนมาจากความรู้งานที่ทำด้วยความรู้ความสามารถตัวคุณเอง ก็ประสบผลสำเร็จ จบจากอุปสรรคปัญหาสิ่งใหม่ๆ แต่ก็ยังได้ไพ่สัจธรรม ทุกอย่าง 50-50 ความไม่เที่ยง แต่คุณก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ตอนนี้อยู่แบบพอเพียง พอใจในสิ่งที่คุณมี คุณเป็น คุณทำได้ คุณก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ในระดับหนึ่ง แล้วคุณจะเริ่มต่อสู้พัฒนาตัวคุณเองนะ ตอนนี้ก็ยังแบบพอเพียง มีอุปสรรคปัญหาจบ แล้วก็จะมีสิ่งใหม่ๆ ก้าวไปข้างหน้าก็จะดีกว่าเดิมนะคะ การเงินค่ะ การเงินคนเกิดวันพฤหัสบดี พระทักษะ พญายมราช พระเกศมงคล ท้าววิรูปักษ์ คิดเรื่องเงิน พญายมราชก็จะจบอุปสรรคปัญหา จะมีสิ่งใหม่ สิ่งจะดีจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ คิดเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องเงินมา แล้วคุณก็จะได้รับ ก็มีเงินมาใช้จ่ายนะคะ ระวังถูกหลอกถูกลวง ผิดพลาดด้วยตัวคุณใจดี ทำให้คุณวิตกกังวล หรือเงินหมุนเวียนไม่พอใช้ หามาได้ง่ายก็หมดไปง่าย แต่คุณเป็นบุญกุศล ยิ่งคุณทำบุญ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ส่งเสริม ด้วยคนดีมีศีลธรรมนะคะ ถึงคุณมีอุปสรรคปัญหาการเงินเข้ามา แต่คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ มีทางออก ประสบผลสำเร็จ ด้วยบุญกุศลการกระทำ คนดีมีศีลธรรมส่งเสริมให้ประสบผลสำเร็จ ในการเงิน แต่ตอนนี้คุณคิดเรื่องเงินหมุนเงินหมุนเวียนเงินหาทางออก การขัดข้องขัดแย้งทางการเงินมีปัญหา คิดตัดสินใจลงทุนทำอะไรก็เหมือนจะหมดไป วิตกกังวล หาทางออกแล้วคิด ด้วยตัวคุณเองมีพลังอำนาจมีญาณสัมผัสพิเศษมีสัมผัสที่6คุณรู้ช่วงไหนที่จะดีจะร้ายจะแก้ไขจะประสบผลสำเร็จแต่ด้วยความนิ่งคุณต้องมีพลังจิตความนิ่งนะคะ เป็นบุญกุศลความนิ่งคิด ไม่ใจร้อนวู่วามคุณจะมีทางออกล่วงรู้เหตุการณ์หมุนเวียนเงินได้คล่อง ด้วยตัวคุณเอง มันจะมีปัญหานะคะแต่ก็จะหมดจากอุปสรรคปัญหาและ จะดีขึ้นจะแก้ไขได้ด้วยตัวคุณแก้ไขได้ แต่ ความใจร้อนวู่วามปิดบังพลังอำนาจ พิเศษในตัวคุณนะคะ ที่คุณรู้จังหวะเวลาที่จะแก้ไขที่จะลงทุนที่จะเริ่มต้น การหมุนเวียนเงินคุณรู้จักด้วยสติปัญญาความสามารถของคุณหมุนเวียนเงินคล่อง รู้จักการรอคอย รู้จักแก้ไขไว้นะคะ ความรักคนโสดค่ะ พญาราชสีห์ ขงเบ้ง สัจธรรม ก็ยังเป็นโสดอยู่นะคะ ความรักคนโสด คุณ มีเป้าหมาย ความพร้อมเหมือนถ้าคุณเจอคนที่ใช่คุณก็พร้อมแต่งงาน ถ้ายังไม่เจอยังไม่ใช่ตอนนี้คุณก็รอได้ แต่คุณมีเงื่อนไขมีเป้าหมายเลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจ ในอนาคตความสุขครอบครัวที่อบอุ่นต้องการคู่ที่ยอมรับ ในสิ่งในตัวคุณเป็นและสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ อดทน ก็ยังไม่หวานไม่หวือหวา มีเป้าหมายยังเป็นโสดอยู่ค่ะแต่คุณมีเป้าหมายในเรื่องความรักต้องเหมาะสมต้องพร้อมต้องดีพร้อมที่คุณคิด ปรารถนา ความรักคนมีคู่คุณกับคู่นะครึ่งเดือนนี้เป็นอย่างไรคะความอบอุ่นห่วงใยรักใคร่กันดี พญาครุฑกับนางกากี การไม่เข้าใจกัน ก็มีความสุขนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉาดูแลห่วงใยเอาใจใส่ ความอบอุ่น แต่มีความซับซ้อนรักซ้อนหรือมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะคะพญาครุฑกับนางกากีภาระแบกรับต้องมีสติยับยั้งยั้งคิด ใน ชีวิตคู่ของคุณนะคะจะพูดจะคิดจะทำอะไร พญาครุฑความซับซ้อน ความไม่เข้าใจกันความหึงหวงการทะเลาะเบาะแว้งได้แต่คุณกับคู่ก็ห่วงใยกัน ห่วง คุณกับคู่ก็ห่วงใยกันแต่คู่ ที่ พัฒนามาจากการรู้จักกันในหน้าที่การงานหรือเป็นเพื่อนกัน มาพบรักมารักกัน ผ่านการเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันแล้วนะคะ มาเป็นคู่รักก็จะ เหมือนความรักจะยืนยาวมั่นคงจะเข้าใจกันมีปัญหาอะไรเข้ามาก็จะหนักแน่นอดทน เข้าใจกันได้ แต่ถ้า ไม่พัฒนามาจากเพื่อนหรือทำงานด้วยกันเรียนรู้ศึกษาใจกันก่อนมาเป็นความรักคุณต้องอดทนต้องมีสติยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบจะคิดจะพูดจะทำอะไรนะคะอย่าใจร้อนวู่วาม แล้วคุณก็ปรับ ความเข้าใจกันได้ ปาฏิหาริย์ใดที่คุณจะได้รับในครึ่งเดือนนี้ไพ่ยานโลกบอกด้วยค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี แม่หมอจะเลือกมา9ใบ ปาฏิหาริย์ใดที่คุณจะได้รับในครึ่งเดือนนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ปาฏิหาริย์ใดที่คุณจะได้รับ ในครึ่งเดือนนี้ใบแรกฟื้นฟู การฟื้นฟูทบทวนทำความเข้าใจ นำความรู้ความสามารถของคุณที่มีในตัวคุณมาปรับปรุงพัฒนา เหนือความคาดหมายแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายไพ่บอกเรียงมา ดีกว่าเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยได้เป็นปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับ เหนือความคาดหมายดีกว่าเดิม มีเมตตา โดยตัวคุณมีเมตตาจิตใจดีบุญกุศลช่วยหนุนนำ ด้วยความดีมีเมตตา ตัวคุณที่ทำบุญเป็นบุญเป็นกุศล สะพานบุญนะคะใบก็ต่อมาเรียงกัน ด้วยบุญกุศลสะพานบุญที่คุณทำสวดมนต์ไหว้พระ บุญหนุนนำ ทำให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ แบบเหนือความคาดหมายแล้วก็ดีกว่าเดิม บุญหนุนนำบุญกุศลความดีของคุณนะคะช่วย ปลง ปล่อยวาง ตายาย ดวงอาทิตย์ ให้ทาน วันนี้มีเมตตาการให้ทาน ผู้ให้ผู้เสียสละใจดีใจกว้างนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือบุญกุศลช่วยคุณให้คุณพบปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์แบบเหนือความคาดหมายแล้วก็ดีกว่าเดิม และเป็นสะพานบุญไพ่ก็บอกย้ำด้วยบุญกุศลด้วยตัวคุณที่มีในตัวคุณนะคะนำมาฟื้นฟูปรับปรุง และผลักดันให้คุณประสบผลสำเร็จ ที่ดีกว่าเก่าดีกว่าเดิม แล้วก็มีในตัวคุณ นี่ก็มาคู่กันก็ปลงปล่อยวางปลงกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น เหมือนเป็นพระนะคะการบวช ให้อภัย แล้วก็ ผู้ให้ให้ทานแล้วก็มีเมตตาด้วยจิตใจด้วยตัวคุณที่อุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในชีวิตที่คุณ การวิ่งเต้นต่อสู้กับทุกๆอย่างในชีวิตคุณนะคะต้องปลงปล่อยวางแล้วคุณก็จะ ประสบผลสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายแล้วก็ดีกว่าเดิมใบนี้ก็ตายาย เป็นคู่ ส่งเสริมสนับสนุน เป็นบุญปกป้องคุ้มครองนะคะ ตายายปกป้องคุ้มครองดูแล ตัวคุณ ให้คุณมีพลัง ความคิด ขยับขยายเพื่อก้าวไปข้างหน้า โครงการวางแผนชีวิตของคุณนะคะ มี หรือเป็นคู่ของคุณคู่บุญญาติพี่น้องคู่ตายายความใจดีมีเมตตาทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณดีกว่าเดิมดีกว่าที่เป็นอยู่และเป็นปาฏิหาริย์ ดวงอาทิตย์พลังงานในตัวคุณมากมายที่คุณเผชิญอยู่ด้วยความดี ในตัวคุณนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นบุญเป็นกุศล ไพ่จะบอกนะคะ ความดีในตัวคุณมีมากมาย ที่บุญคุณกระทำ ที่คุณนำมานำสะพานบุญ ที่คุณใจดีมีเมตตากับทุก ไม่ว่าจะญาติพี่น้องเพื่อนพ่อแม่นะคะ เป็นบุญเป็นกุศลทำให้คุณเดินทาง เป็นสะพานไปสู่ความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนใจบุญใจดี ผู้ให้ผู้เสียสละ ไม่หวงนะคะ ไม่ว่าแต่กับสัตว์เลี้ยงผู้คนญาติพี่น้อง เมตตาช่วยเหลือ เป็นบุญช่วยหนุนให้คุณประสบผลสำเร็จ แล้วพลังในตัวคุณก็มีมากมาย เพียงแต่ไพ่เนี่ยค่ะ ย้ำบอกฟื้นฟู ในตัวคุณนำมาใช้ มาคิดวางแผน มีทั้งผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมตตาช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครอง ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ดีทุกด้าน ดีกว่าเดิม พลังชีวิตคุณก็มีมากมาย เพราะตัวคุณก็ดีพร้อมนะคะ เป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ ในวันที่ 16 17 คุณต้องดูแลตัวคุณเอง แล้วพลังอำนาจในตัวคุณ คุณรู้ คุณคิดนำมาปรับปรุงแก้ไขทำ ก็จะดีขึ้น 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ก็ดีทั้งครึ่งเดือนนะคะ 26 27 8 29 30 31 เพียงแต่ใบนี้นะคะ ปลง แต่คุณก็ทำใจได้ ปลง อดทน เพราะคุณมีเมตตา พลังงานคุณดีนะคะ และเป็นปาฏิหาริย์ ช่วยคุณได้ด้วยบุญ เป็นบุญกุศลความดีของคุณนะคะ เป็นปาฏิหาริย์ในตัวคุณ ทั้งผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือหนุนนำให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แสงดวงอาทิตย์สว่างไสวก้าวไปข้างหน้าอีกมากมายนะคะ คุณรู้มีอะไรเกิดขึ้นคุณก็แก้ไขได้ เพราะคุณจิตใจดีมาก ใจบุญใจกุศล แล้วก็ทำใจปลงปล่อยวางกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ดีดีมากๆ เป็นบุญเป็นกุศลในตัวคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ